ความสามารถวุฒิภาวะเสียงวิพากษ์อิ๊งเริ่มอื้ออึง ดูเหมือนอุ๊งอิ๊ง แพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเริ่มจะเข้าใจมากขึ้นว่าการเป็นผู้นำประเทศไม่ใช่เรื่องง่ายๆและไม่สามารถถ่ายทอดทาง DNA ได้หลังจากบริหารประเทศมาสักพักใหญ่ๆบททดสอบของการเป็นนายกของประเทศไทยเริ่มยากขึ้นตามลำดับ โดยเฉพาะในระยะหลังๆที่เริ่มถูกตั้งคำถามถึงภาวะผู้นำความอายุน้อยของนายกหญิงคนที่สองของประเทศไทยไม่ใช่สาระสำคัญหากแต่อยู่ที่วุฒิภาวะและการวางตัวในช่วงที่ผ่านมาล่าสุดแพทองธารถูกโจมตีอย่างหนักเรื่องการลำดับความสำคัญในช่วงการเดินทางไปประชุมคณะรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการนอกสถานที่หรือครม.สัญจรครั้งแรกของรัฐบาลที่จังหวัดเชียงใหม่และลงพื้นที่จังหวัดเชียงรายระหว่างวันที่ 29 พฤศจิกายนถึง 1 ธันวาคมที่ผ่านมาท่ามกลางสถานการณ์อุทกภัยที่กำลังหนักหนาสาหัสในภาคใต้แพทองธารใช้เวลาลงพื้นที่อย่างเต็มที่ตลอด 3 วันที่ภาคเหนือในขณะที่สถานการณ์อุทกภัยในภาคใต้กลับมอบหมายให้รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องลงไปแน่นอนว่ากำหนดการประชุมครม.สัญจรที่จังหวัดเชียงใหม่ถูกกำหนดเอาไว้นานแล้วก่อนจะมีสถานการณ์อุทกภัยในภาคใต้หากแต่ในสถานการณ์วิกฤตเช่นนี้แพทองธารสามารถปรับเปลี่ยนโปรแกรมการลงพื้นที่ภาคเหนือได้โดยอาจจะเหลือแค่การเข้าร่วมประชุมในขณะที่กำหนดการลงพื้นที่อื่นๆสามารถมอบหมายรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องทำแทนได้เพราะไม่ได้เป็นเรื่องเร่งด่วนหรือฉุกเฉินแต่อย่างใดตรงกันข้ามกับสถานการณ์อุทกภัยในภาคใต้ที่ช่วงระหว่างแพทองธารอยู่จังหวัดเชียงใหม่นั้นกำลังอยู่ในภาวะวิกฤตประชาชนเดือดร้อนเป็นอย่างมากในฐานะนายกสามารถปรับเปลี่ยนโปรแกรมได้ทันทีเช่นเดียวกับการตัดสินใจลงพื้นที่ได้ทันทีแพทองธารไม่จำเป็นต้องลงไปเกะกะการทำงานของเจ้าหน้าที่ที่หน้างานแต่การที่นายกลงไปย่อมเห็นสภาพปัญหาและสั่งการแก้ไขปัญหาได้ทันทีไม่เพียงการไม่รีบลงไปช่วยพื้นที่ภาคใต้ที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเท่านั้นภารกิจของนายกที่ภาคเหนือก็ถูกติติงว่าไม่ได้เร่งด่วนถึงขนาดจะละหรือมอบคนอื่นแทนไม่ได้ทั้งการไปเดินถนนคนเดินทั้งการไปสวนสัตว์ตลอดจนการพาครอบครัวเดินทางมาในครั้งนี้ด้วยซึ่งเหมือนไม่ได้ทุกข์ร้อนอะไรกับสถานการณ์อุทกภัยในภาคใต้เลยแม้แพทองธารจะออกมาให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นดราม่าในเรื่องนี้ว่าไม่ได้ละเลยภาคใต้แต่คำอธิบายดูจะยิ่งทำให้ตัวเองวิกฤตกว่าเดิมโอ้คำว่าละเลยภาคใต้สามีเป็นคนใต้ครอบครัวสามีเป็นคนใต้ถ้าละเลยคนใต้ไม่รักคนใต้แต่งงานคนใต้ไม่ได้นะคะคำตอบดังกล่าวถูกวิพากษ์วิจารณ์กว่าเดิมว่านายกสามารถชี้แจงด้วยการยกเหตุผลอื่นๆที่ฟังดูแล้วเหมาะสมมากกว่านี้โดยไม่จำเป็นต้องยกเรื่องสามีขึ้นมาเปรียบเปรยแต่คำตอบไม่ได้ทำให้คนฟังเข้าใจมากขึ้นแต่ยิ่งตั้งคำถามถึงวุฒิภาวะว่านี่เป็นคำตอบของคนระดับนายกไม่เพียงเรื่องอุทกภัยในภาคใต้เรื่องการเดินทางไปโชว์วิสัยทัศน์หรือให้สัมภาษณ์ในเวทีระดับชาติก็ถูกตั้งคำถามมาสักพักเหมือนกันว่าแพทองธารจะพาประเทศไปรอดหรือไม่พร้อมทั้งถูกค่อนแคะว่าเป็นนายก iPad โดยเฉพาะเมื่อตอนให้สัมภาษณ์กับรองประธานบริหารฟอบมีเดียเมื่อเดือนพฤศจิกายนนายกถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักว่าตอบไม่ตรงคำถามและพูดวกไปวนมาจนถูกติงแรกๆว่าเหมือนถามช้างตอบม้าทั้งที่มีการส่งสคริปต์เอาไว้ล่วงหน้า ขณะเดียวกันบางข้อมูลบางตัวเลขก็สื่อสารไปผิด อย่างเช่นตัวเลขการส่งออกไปสหรัฐอเมริกา ขณะที่เรื่องการใช้ภาษาอังกฤษที่ดูเหมือนคล่องแคล่วก็ถูกตั้งข้อสังเกตว่าหลายประโยคไม่สามารถจับใจความได้ว่าต้องการจะสื่ออะไร ไม่เว้นแม้แต่การเล่นโซเชียลมีเดียของแพทองธารที่แน่นอนว่าก่อนหน้านี้สามารถโพสต์อะไรก็ได้มากมายทั้งรูปภาพทั้งการแสดงความเห็นเพราะไม่ได้เป็นนายก แต่เมื่อเป็นนายกแล้วกลับยังทำเหมือนเดิมไม่ค่อยระมัดระวัง ซึ่งแม้โซเชียลมีเดียจะเป็นพื้นที่ส่วนตัว แต่ในเมื่อนายกเป็นบุคคลสาธารณะย่อมต้องระมัดระวังมากกว่าเก่าเพราะทุกโพสต์ทุกคำพูดมันสะท้อนถึงประเทศได้ ล่าสุดโพสต์คำคมผ่าน Instagram Story ระบุว่าความคิดในเชิงลบของคุณสะท้อนถึงความเป็นจริงในตัวคุณ คนที่ไม่มีความมั่นคงมักดูถูกคนอื่นเพื่อยกระดับตัวเอง ซึ่งชวนให้ถูกตีความว่ากำลังสื่อถึงใครหมายถึงใคร ระหว่างที่กำลังมีดราม่าเรื่องอุทกภัยอยู่หรือไม่ ถ้าแพทองธารเป็นบุคคลธรรมดาก็มีสิทธิ์ แต่ในเมื่อเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย การโพสต์อย่างนี้ยิ่งทำให้ถูกตั้งคำถามถึงวุฒิภาวะอีกคำรบ ด้านสวนดุสิตโพลก็เผยแพร่ผลสำรวจรอบล่าสุดก็พบว่าดัชนีการเมืองเดือนพฤศจิกายนลดลงต่ำกว่า 5 คะแนน สะท้อนถึงความคาดหวังของประชาชนต่อการแก้ปัญหาของรัฐบาลในขณะนี้ที่คะแนนผลงานของนายกก็ลดลง อย่างไรก็ดีดูเหมือนว่ายิ่งเวลาผ่านไปนานเท่าไรแพทองธารยิ่งกลับต้องเผชิญแรงกดดันและคำถามมากขึ้นเรื่อยๆถึงความสามารถและวุฒิภาวะ บางคนเริ่มพูดเสียงดังๆว่าทำเนียบรัฐบาลไม่ใช่สถานที่ฝึกงานและประเทศไม่ใช่หนูทดลอง หากผลงานไม่ออกในขณะที่ผู้นำเริ่มถูกกังขาถึงความเหมาะสมจะทำให้การทำงานลำบากมากขึ้นเรื่อยๆ